ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามที่พบบ่อยนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็วันนี้ไม่ได้มีคลิปสอนนะครับก็จะมาชี้แจงนะครับ ส่วนคำถามอย่างเช่นบล็อกตัวผู้ใช้กี่มิลครับอะไรอย่างนี้นะครับก็บล็อกตัวผู้มันขึ้นอยู่กับ ขนาดของ ชิ้นงานนะครับเพื่อนๆมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อย่างเช่นเหรียญที่เราเลี่ยมปกติ เหรียญทั่วไปนะครับก็เหรียญอาจจะมีความหนาประมาณ2มิล 2.5 เราก็ใช้บล็อกตัวผู้ 2 มิล หรือ 2.5 มิลก็ได้นะครับแต่ส่วนบล็อกตัวเมียนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ใช้4มิลลิเมตรเลยนะครับมันจะมี แรงกดที่ดีนะครับมันจะทำให้เรากดชิ้นงานออกมาแล้วมันคมสวยนะครับ ทุกวันนี้ผมใช้บล็อกตัวเมียนะครับมีความหนา4มิลนะครับ ตลอดเลยนะฮะแล้วก็บล็อกตัวผู้ก็จะเป็น2มิลในเลี่ยมเหรียญปกติ 2.5 เหรียญที่หนาขึ้นมาหน่อย3 มิลในกรณีรูปหล่อลอยองค์ที่ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนถ้าขาดเหลือยังไงเราก็ใช้การหนุนเอาได้นะครับหนุนเอาได้อันนี้เพื่อนๆก็ ลองไปฝึกไปทำกันดูนะครับแล้วก็ประสบการณ์มันจะบอกเราว่าเรา ควรใช้บล็อกกี่มิลกี่มิลอะไรเงี้ยครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะบอกเราเองครับ เริ่มแรกก็ทำตามที่ผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ ต่อไปอย่างเช่นฝายุบนี่เจอบ่อยมากเลยครับว่าผมเดินไปทำไมปล่อยไว้วัน2วันฝาถึงยุบนะครับฝายุบนะครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับ การดันนูนของเรานะครับองศาความนูนเนี่ยมันไม่ได้นะครับบางทีมันนูนไม่พอนะครับองศาความนูนนี่มีผลนะฮะ องศาความนูนนูนไม่พอนะครับ2ก็คือว่าในส่วนของการเดินน้ำยาฝาแรกเนี่ยเราควรปล่อยให้น้ำยาเขาเซตตัวดีก่อนประมาณ5นาทีก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาเดินฝาหลังนะครับ และจังหวะการเดินฝาหลังนี่ควรมีการไล่อากาศที่ดีนะครับคือถ้าดูคลิปผมใน เพิ่มทักษะการเดินน้ำยานะครับ ตอนจบนะฮะผมจะบีบไปปล่อยบีบไปปล่อยแล้วก็หนีบเข้าไปนะครับมันจะสามารถเอาความสมดุลของอากาศข้างในได้พอดีนะครับมันก็จะไม่เกิดปัญหายุบนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็หลักๆมันมีอยู่2ตัวนะครับที่จะทำให้กรณีฝายุบนะครับเพื่อนๆ ก็ควรใช้อะคริลิก1มิลเต็มนะครับ 0.8 ถ้าเราเดินดีๆมันก็ไม่ยุบนะฮะแต่ว่า 0.8 เนี่ยมันมีผลถ้าเกิดว่าเราปัดเงา ผ้าปัดร้อนๆหน่อยนะครับฝามันยุบลงไปตามผ้าปัดเลยนะฮะ เพราะงั้นถ้าจะใช้ 0.8 ทำฝานะครับก็ต้องปัดผ้าปัดเบาๆระวังระวังนะครับ เดินฝาเรียบนะครับ เพื่อนจำไว้เลยนะครับถ้าเดินฝา หลังเรียบหน้านูนอย่างเงี้ยอย่างสมมติเหรียญธรรมดาเนี่ย เราต้องเดินฝาหลังเรียบก่อนนะฮะ อย่าไปเดิน หน้านูนก่อนนะครับให้เดินหลังเรียบก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเดินหน้านูนนะครับมันก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ จะไม่ทำให้ไอ้ฝาหลังเรียบด้านหลังเนี่ยมันเป็นเส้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 นไอ้น้ำยานะครับ เพราะว่าเราให้ด้านหลังนี่เขา มีการเซตตัวก่อนนะครับแห้งก่อนแล้วเราก็ มาเดินฝาหน้าง่ายๆพอฝาหน้าเป็นฝานูนมันเดินง่ายใช่ไหมฮะ นะครับมันก็จะไม่ส่งผลเรื่องไอน้ำยานะครับ <coughs> นะครับ ส่วนการทำแกนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งปีกไว้กว้างเยอะนะฮะ ก็เอาแค่พอประมาณ 6-7 มิลก็พอนะครับ ระยะความหนาของแกนนะครับวัดจากวงในนะครับถ้าเราทิ้งไว้หนามันก็หนีบตัวหนีบก็ยากนะครับแล้วก็ลนไฟ อ่อนยากนะครับแล้วก็เกะกะด้วยนะครับ สรุปก็ทำเหมือนที่ผมแนะนำนะครับก็ทิ้งปีกไว้ 6-7 มิล นะครับ <coughs> แล้วก็ในส่วนของการเดินน้ำยานะครับ มันก็ต้องใช้ ความประสบการณ์นะครับเพื่อน ถ้าฝึกใหม่ๆก็ต้องใช้การเดิน สี่ใบมีดนะครับเหมือนที่ผมแนะนำให้เพื่อนได้เดินนั่นแหละครับมันเป็นการเดินที่ ง่ายนะครับมันไม่ต้องเกร็งมากนะครับค่อยๆไปนะครับเดินไปแบบว่า นิ่มๆไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ มันจะได้แบบเข้าเต็มขอบนะครับแล้วก็น้ำยาก็จะใสนะครับ ก็ปล่อยตัวนี้เบาๆนะครับน้ำยาจะได้ไม่ทะลักเข้าแกนนะฮะ นะครับก็ดูไปดูเทคนิคนะครับเทคนิคเต็มนะครับใน ที่ผมลงไว้นะครับ <coughs> ก็การเดินน้ำยาถ้าเราจะแต่งด่วนเนี่ยถามว่าแต่งด่วนเนี่ยกี่นาทีได้ ก็ หลังจากเดินเสร็จนะฮะก็ทำตามเหมือนผมนะเอาไฟผู้ยิงช่วงหัวบัวนะครับยิงยิงยิงให้อุ่นๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้1นาทีแล้วก็ยิงให้อุ่นๆทิ้งไว้1นาที ทำอย่างเงี้ยครับประมาณ5นาทีนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สัก10นาทีแล้วก็มาแต่งก็ได้นะครับมันจะแต่งหัวบัวได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่งหัวบัวถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องขัดกระดาษทรายหรือที่เรียกว่าตะไบไฮเทคเนี่ย จะแต่งหัวบัว งานด่วนได้ดีนะครับเพื่อนเพราะว่า มันจะไม่เปื่อยไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นสายพานกระดาษทรายนะฮะ สายพานกระดาษทรายมันทำงานได้ดีกว่าตะไบนะครับในกรณีงานด่วนนะครับ อันนี้แนะนำนะครับเพื่อนๆไปหามาใช้ดูหรือว่าประดิษฐ์ทำเองก็ได้นะครับสำหรับเจ้าพวก เครื่องขัดกระดาษทรายสายพานนะครับ เวลารอยเส้นต่างๆนะที่เกิดเป็นลายน้ำอะไรต่างๆนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติเราก็แช่น้ำไว้มันก็หายนะครับแต่กรณีถ้าเราไม่อยากให้มีรอย ลายน้ำอะไรต่างๆเกิดในกรณีเดินงานใสนะครับก็พยายาม ใช้ตัวหนีบอ่อนๆนะครับเดินน้ำยาก็เดินช้าๆนะครับอย่าเดินจวดนะครับเดินช้าๆแล้วก็ใช้ตัวหนีบอ่อนๆค่อยๆหนีบค่อยๆตามไปน้ำยามันก็จะใสไม่มีรอยพวกนี้ครับเพื่อนลองไปฝึกดูนะครับ นะครับ <coughs> นะครับเข็มนะครับก็ ถ้ามันตันบ่อยๆเพื่อนก็ใช้เบอร์23ดูครับอาจจะเหมาะนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆเจอปัญหา เข็มมันตันบ่อยตันก็ช่างมันฮะเราก็ใช้ไฟฟู่ยิงปลายเข็มนะครับ ก็ถอดนะครับถอดไฟฟู่ถอดเข็มออกจาก ขวดกาวก่อนนะครับ แล้วก็ยิงไปที่ปลายเข็มเนี่ยมันจะดันออกตูดเลยครับ <coughs> นี่ครับเข็มตันมันเรื่องปกติฮะ ก็เลือกเข็มที่มันไม่ยาวมากนะครับ ก็ดู ถ้าเบอร์24แล้วเราเข็มมายาวอีกต่างหากมันก็เกิดปัญหานะครับก็ดูเบอร์24ที่เข็มมันไม่ยาวมาก ไม่งั้นก็เลื่อนมาใช้เบอร์23เลยมันก็จะใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับสำหรับเข็มนะฮะ ไขปลาวาฬนะครับเพื่อนๆเลือกใช้ได้ที่แนะนำก็จะเป็นสีฟ้ากับสีขาวนะครับ ในกรณีผ้าปัดเดี่ยวนะฮะ ผ้าปัดเดี่ยวผมจะใช้สีขาวนะครับสีขาวอย่างเดียวเลยคือจบที่สีขาวแต่ถ้าจะปัด2ผ้าปัดคู่เนี่ย ด้านหยาบผมจะใช้สีน้ำตาลก่อนนะครับสีน้ำตาลก่อนแล้วก็ค่อยมาปัดสีขาวอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นการทำงาน2ขั้นตอนแต่ว่างานมันโคตรเนียนเลยครับ อันนี้นะครับเอามาแนะนำนะครับแล้วเวลาปัดนะครับเพื่อนๆช่วงคอ จั่วคอตัววีคอหัวบัวพวกนี้เพื่อนๆ ปัด เน้นๆนะครับจะได้ใสๆนะครับ ตรงนั้นสำคัญเลยนะฮะมันจะมีรอยกระดาษทรายหลอดอะไร อยู่ที่เราปัดไม่ถึงนะครับ เน้นๆเลยนะครับตรงนั้นจุดใสนะครับจุดมองเลยนะฮะ นะครับ ก็การแต่งหัวบัวนะครับเพื่อนๆก็ไปดูในคลิปหัวบัวบานหัวบัวตูมนะครับเริ่มต้นแรกๆเราก็ควร เริ่มการแต่งที่ บัวตูมนะครับให้ชำนาญก่อนนะครับแล้วบัวมันจะบานเองของมันนะฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำ นะครับรูปทรงอยากให้เหมือนกันทุกอันเราก็ต้องมีเพจวาดหัวบัวนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเพจวาดหัวบัวนะครับมันจะสามารถ control งาน ของเรานะครับให้เหมือนกันเสมอๆกันนะครับแล้วก็มันจะเป็นการนำนะครับนำกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องนั่นเองนะครับ ครับ นะครับมาดูในส่วนของ งานเลนนะครับ <coughs> งานเลนนี่ การเดินน้ำยานะฮะ ถ้าเราใช้ใบมีดที่มันหนามากๆคือมันหนาเกิน 0.5 มิลเข้าไปนี่ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดรอย เส้นขนแมวเขาเรียก ไอน้ำยานะครับ มันจะเป็นมาเป็นเส้นสายฝนเต็มหน้ากระจก นะครับเต็มหน้ากระจกหรือไม่จะเป็นด้านข้างเป็นตัวหนอนเป็นรอยย่นอย่างเงี้ย มันเกิดจากไอน้ำยาที่ ใบมีดเรามันหนาเกินไปนะครับ ใบมีดเรามันหนาเกินไปนะครับมีสิทธิ์เป็นได้ทั้งฝาหน้าฝาหลังนะครับในกรณีที่เราเข้าแกนพระแล้วสนิทนะครับสนิทมากๆเดินฝาแรกเลยก็อาจจะเป็นได้เพราะไอ้น้ำยาระบายลงไป ด้านหลังไม่ได้นะครับเนื่องจากเหรียญเรามันสนิทขอบเป๊ะนะครับเพราะงั้นนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าเหรียญเราเนี่ย มันมีช่องระบายลงไปหาด้านหลังไหมนะครับอย่างเช่นพวกเหรียญไข่ เนี่ย นะฮะเวลาเราเดินงานเลนนะครับ เราเข้าแกนนี่แน่นเปี้ย อากาศไม่มีทะลุผ่านหน้ามาหลังได้เงี้ยครับ แล้วเราเดินฝาหน้าเนี่ยแล้วเราจวดจวดจวดเนี่ยครับมีสิทธิ์นะครับเกิดเป็นเส้นสายฝนเลยปาดเลยนะครับเพราะงั้นเรื่องนี้ก็ต้องระวังนะครับ ใบมีดก็อย่าให้มันหนามาก ก็ห้ามเกิน 0.5 นะครับเพราะว่ามันจะ ลำบากนิดนึงในเรื่องของ ระยะเวลาในการที่จะให้น้ำยาเขาเซตตัวอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยาปิ้นเนี่ยมีเยอะนะฮะเพราะงั้นใบมีดนะครับมีผลนะครับ งานเลนนะครับอย่าเกิน 0.5 นะครับเพื่อนก็ มันจะลดนะครับในส่วนของไอน้ำยานะครับ ในส่วนของตอนจบเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับคลิปเต็มนะครับว่า เรามีการรอนะครับรอให้น้ำยาเซตตัวแล้วก็ ระบายไอน้ำยาออกก่อนแล้วเราค่อยจบทีหลังจึ๊บเดียวนี่นะครับมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเส้นสายฝนหรือไอน้ำยาตามกระจกงานเลนพวกนี้นะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาไปลนไฟนะฮะก็คือว่าลนอุ่นๆนะครับลนผ่านๆอุ่นๆแล้วก็ปล่อยให้ความอุ่นเขาค่อยๆขยับเข้าไปแล้วก็มาลนใหม่อุ่นๆทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็เจียงานไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วก็ลนไปด้วยนะครับให้เขาบางลงแล้วเราก็ลนให้เขาอุ่นๆจนไปถึงไอ้ตรงที่เป็นรอยนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลางจางหายไปเองนะครับ นั่นแหละครับ แล้วในกรณีการ <coughs> ทำแกนใสงานเลนนะครับจะเป็นงานเลนหรืองานธรรมดานะครับอย่างงานธรรมดาแกน5มิล6มิลอะไรเงี้ยหรือเป็นงานเลน6มิล10มิล20มิลนะครับ หลักการก็คือ หลังจากเราขัดกระดาษทรายเบอร์320เบอร์800เบอร์1000นี่พูดถึงภายในนะฮะ นะครับขัดให้เนียนนะครับเบอร์1000นี่ขัดในน้ำเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาแกนเนี่ยไปลนไฟนะครับถ้าแกนไม่หนามากก็ ไม่ต้องลนนานมากแต่ถ้าแกน15มิล20มิลอะไรเงี้ยครับให้ลนไฟนะครับคือลนภายในเนี่ย ก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ แต่อย่าให้ไหม้นะครับหรือจะใช้ ไฟฟู่ลนผ่านๆก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้การทำใสโดยการยิงไฟฟู่โดยตรงนะครับสำหรับแกนที่ใหญ่ๆนะครับ เราลนไฟนะครับให้ก็เกิดเป็นฝ้าๆขาวๆก่อนนะครับ เราถึงไปขัดผ้านะครับ ถ้าเพื่อนข้ามขั้นตอนการลนไฟนะครับ แล้วเพื่อนๆไปขัดผ้าเลยนะครับเดี๋ยวตอนเราลนไฟเข้าแกนนั้นเดี๋ยวมันจะกลับมามองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะงั้นขั้นตอนนี้สำคัญก็คือว่าหลังจากขัดกระดาษทราย เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาไปลนไฟก่อนเลย เอาลนไฟตะเกียงลนไฟฟู่ก็ได้ลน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 ให้มันร้อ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 นให้มันเป็นฝ้ามาก่อน แล้วเราก็ไปดึงผ้านะครับไขปลาวาฬดึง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 อยู่นั่นแหละดึงให้มันใสจนได้นะครับ ไม่ใช่ดึงประเดี๋ยวประดาวนะครับดึงจนมันใสเนี่ยแหละครับนั่นคืองานเลนนะฮะ ดึงให้มันใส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 เสร็จแล้วก็ นะครับ ก็ไปล้างคราบไขปลาวาฬออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาด เข้าแกนได้ตามปกติ นะครับคราวนี้ก็จะไม่มีหมองอีกแล้วนะครับ นี่ <coughs> เวลาเราหนีบนะครับสำหรับงานเลนนะครับเพื่อนนะครับ เวลาหนีบนะครับให้นะครับดูก่อนว่าน้ำยาเรามันเซตตัวพอดีไหมครับใช้ตัวหนีบอ่อนๆหนีบดูก่อนว่าหนีบไปแล้วน้ำยามันจะปิ้นขอบหรือไม่ นะครับนี่เป็นการชิมลางแล้วต้องมีตัวหนีบตัวอ่อนของเราไว้ชิมลางนะครับว่าหนีบไปแล้วมันจะปิ้นหรือมันจะทะลักเข้าไปในแกนหรือไม่นะครับ ถ้าหนีบไปแล้วมันไม่ปิ้นไม่ทะลักเราก็หนีบไปเลยนะครับสำหรับงานเลนก็ นับเวลาดีๆอะไรประมาณนี้หลังจากเดินน้ำยาประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็ค่อยหนีบอะไรเงี้ยผมก็ลงสอนไว้เยอะนะครับสำหรับงานเลนผมว่าผมลงไว้เยอะเลยทีเดียวนะฮะเพื่อนก็ลองไปดูเอานะครับ นี่ครับ กว่าจะแต่งได้นะครับงานเลนหลังจากที่เราเดินเสร็จเนี่ยครับเราควรหนีบไว้4ชั่วโมง อย่างน้อยนะครับหมายถึง4ชั่วโมงนี่อย่างน้อยนะครับ ป้องกันไม่ให้มันคืนขอบเนี่ย หนีบไว้อย่างนั้นแหละครับประมาณ4ชั่วโมงขึ้นไป หลังจากนั้นก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้งั้นแหละครับแล้วมันจะกลับมาใสนะครับน่าจะมีนะครับรอยเส้นต่างๆมันเป็นเรื่องปกติครับตอนที่เราเดินน้ำยานะแต่พอเราแช่น้ำเดี๋ยวมันก็หายนะครับกลับมาใสปิ้งเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันเพราะงั้นงานเลนมันต้องใช้เวลาในการทำงานนะครับอย่างน้อย2วันนะครับถึงจะได้งานที่สวยนะครับ งานเลนนะฮะ นะครับแล้วก็ ถ้าเรานะครับจะทำเป็นเร่งด่วน เพื่อนๆหนีไว้4ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เจีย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  เจียเสร็จก็เอาไปแช่น้ำนะครับสัก2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่อยมาขัดตัดแต่งนะครับลงกระดาษทรายละเอียดหนักๆนะครับมันก็พอทำได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เนียนมากๆก็คือต้องข้ามคืนนะครับ บางทีเพื่อนก็สงสัยว่างานเลนคืออะไรครับมันทำไมมันแพงจังนะครับงานเลนนะครับมันก็คืองานแกนหนานั่นเองที่มัน ใช้ฝา4มิลนะครับ4มิล5มิล6มิลพูดถึงฝานะ แต่สำหรับแกนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับองค์พระ ถ้าพระของเพื่อนๆนะมีความหนานะครับรวมจมูกพระ รวมด้านหลังไปแล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ได้นับแค่ขอบเหรียญด้านข้างนะครับคือนับจากจมูกของหลวงพ่อมาหาด้านหลังเนี่ย เราวัดได้เท่าไหร่เนี่ยความหนาเต็มที่เท่าไหร่ เราบวกไปอีก2มิลนั่นแหละครับคือแกนเช่น พระองค์นี้มีความหนาที่7มิลนะครับมีความหนาที่7มิลเราก็ใช้แกน8มิลได้ นะครับถ้ามีความหนา6มิลใช้แกน8มิลได้นะครับ พระมีความหนา4มิลใช้แกน6มิลได้นะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็ลองดูว่านะครับจังหวะการ พระของเราเป็นยังไงฐานอาจจะแคบแต่ดันมีแขนมีจมูกยาวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาในส่วนของแขนของจมูกนะครับเป็นหลักนะครับไม่งั้นเราก็ประกบฝาไม่ได้นะครับ ฝางานเลนนะครับปกติผมก็จะเริ่มที่4มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ โดยส่วนตัวชอบใช้4มิลนะครับสำหรับงานเลี่ยม อย่างเหรียญธรรมดาที่ต้องใช้แกน6มิลผมก็ใช้ฝา4มิลหน้าหลังอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นรูปหล่อใหญ่ๆมาแล้วเรา ก็มี4มิล5มิลบ้างนะครับ มันแล้วแต่ว่าเราจะต้องการ หน้าเลนให้มันโค้งนูนขนาดไหนนะครับ ถ้าอยากให้ slope มาแล้วดูนูนมากๆเราก็ใช้ฝาหน้าหลังเนี่ยหนาๆหน่อยอาจจะใช้6มิลอะไรประมาณนี้ครับ นะครับมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> นะครับ ก็วันนี้ก็เอาเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนที่เพื่อนๆถามมาบ่อยๆนะครับ ในกรณีคลิปแบบนี้ผมก็จะ พยายามทำเดือนละ1ครั้งนะครับก็จะรวบรวมนะครับคำถามนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ โดยปกติมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมจำไม่ได้เพื่อนๆถามอะไรมั่งนะครับ ก็ถ้าติดปัญหาเรื่องใดนะครับ เพื่อนก็คอมเมนต์ไว้นะครับหรือส่งไลน์มาถามได้นะครับแล้วผมสะดวกแล้วก็ว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ งานเลี่ยมพระมันก็เป็นงานที่นะครับ เอาบอกตรงๆเลยงานเลี่ยมพระเป็นงานที่ดีมากเลยนะครับเพื่อน <coughs> เป็นงานที่รายได้ดีนะครับ แม้สภาวะนะครับสงครามไวรัสอย่างนี้เราก็ยังมีงานนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังมีงานคิวเป็นเดือนนะครับคิวเป็นเดือนตอนนี้ก็ stop การรับงานก่อน เดี๋ยวนู่นนะครับ ก็รับงานอีกทีก็จะเป็น1กันยานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะส่งข้อความนะครับมาขอคิวก่อนก็ได้แล้วก็ ประมาณวันที่1ค่อยส่งพระมาก็ได้นะครับในรอบนี้ผมจะให้เพื่อนๆสามารถ นะครับ add ไลน์แล้วก็เข้ามาขอคิวก่อนได้เลยนะครับเพราะว่า เกรงใจเพื่อนๆนะครับที่จะต้องส่งพระมานานนะครับเกรงใจเพื่อนๆ ใกล้ถึงวันก็ค่อยส่งมาก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องส่งมานะครับในกรณีที่จองคิวแล้วนะครับถ้าไม่สะดวกก็ต้องโทรมาบอกกันก่อนนะครับจะได้ ให้สิทธิ์กับท่านอื่นไปนะครับ เราก็ต้องพยายามนะครับสำหรับช่างนะครับ พยายามพัฒนาฝีมือนะครับ มันก็จะยากหน่อยถ้าเกิดว่าเรายังไม่เป็นนะครับแต่ถ้าเราเป็นแล้วมันจะสนุกนะครับในกรณีเริ่มใหม่ๆเลยครับผมแนะนำเลยนะครับ เอาเหรียญ10 บาทเนี่ยนะครับให้ได้เลยเอาให้สวยก่อน ทำ5เหรียญ10เหรียญก็ต้องทำครับเดี๋ยวมันจะ เป็นเขาเรียกว่าไปทีละขั้นนะครับถ้าเพื่อนๆทำเหรียญ10 5เหรียญ10เหรียญพอได้แล้วก็เราก็เริ่มไปทำเหรียญพระจริงๆนะครับเป็น ทรงวงรีนะครับเริ่มไปเรื่อยๆวงรีก็ทำวงรี อยู่ลักษณะนั้นนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยเริ่มมาเป็น เลี่ยมพระผงสมเด็จอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆขยับนะครับ อย่าเพิ่ง เลี่ยมได้วันสองวันก็อยากเลี่ยมเลนเลยอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ งานเลนคืองานที่มันยากยากที่สุดแล้วนะครับเพราะงั้นเพื่อนก็ต้องฝึกพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานก่อนอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เลี่ยมเหรียญ10เลี่ยมเหรียญกลมเลี่ยมเหรียญวงรีมาแล้วก็ขึ้นสมเด็จแล้วค่อยมาขึ้นรูปหล่อลอยองค์นะฮะ ก็ไปทีละขั้นนะครับเพื่อนจะได้ไม่ท้อเดี๋ยวมาเจอรูปหล่อโอ้โหล็อกเป็นวัน ล็อกจับยังไงก็ไม่อยู่กูเลิกละไม่เลี่ยมละอะไรเงี้ยมันจะท้อเปล่าๆนะครับก็ค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นเหลี่ยมเห็นลายของมันเองนะครับ จริงนะครับผมก็มาแบบอย่างนี้แหละครับมาแบบ มึนๆมั่วๆมานะครับ สังเกตใช้สังเกตตรงไหนล็อกได้จับได้นะครับจับไปเลยล็อกไปเลยนะครับมันก็จะได้ของมันเองนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องมีพื้นฐานจากงานเลี่ยม แบบธรรมดาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็ นะครับเพื่อนๆหลายท่านก็ทำได้นะครับส่งงานมาดูก็โอ้โห ก็มีการพัฒนาหลายท่านเลยนะฮะผมก็สังเกตใน Facebook ในอะไรผมก็ดูตลอดนะครับก็บางทีเพื่อนๆนั่นเข้ามาผมก็ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ไม่ได้อะไรก็ขออภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางอะไร ไม่ได้ยิงนะครับเพื่อนแต่ว่าในกรณีที่เพื่อน แสดงความคิดเห็นหรืออะไรใน Facebook ต่างๆใน YouTube อะไรเงี้ย แต่ว่า นะครับผมก็พยายาม ทำคลิปนะครับมาตอบแทนเพื่อนๆนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้เก่งกันนั่นแหละครับก็พยายามหาอะไรใหม่ๆนะครับให้เราได้พัฒนานะครับโอเคนะครับขอให้เพื่อนๆปลอดภัยจากโควิด -19 ครับสวัสดีครับ